คนต่อไปของเรานะขอเสียงดีแรงให้ลูกคุณ เป็นเพื่อนกันย่างเป็นเพื่อนกันอย่างลูกคุณหนูกับแม็กก็เป็นเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วเอออุ้ยน่ารักจังเลยนะอ่ะให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ยจีบกันแล้วเหรอไปดูซิใครหนุใหญ่กว่ากันขอโทษครับไงอนแล้วงอนแล้วโอ้ยก่อนนะอ่ะให้พ่อเจมส์มาแนะนำหน่อยดีกว่าแนะนำรุ่งเราให้กับก็โ นี่ลูกผมนะครับลูกผมอ้อนะครับผมชื่อว่าลูกคือนิสัยเป็นยังไงลูกคนนุณผมเนี่ยนิสัยเป็นยังไงครับพี่ก่อนครับผมตขอโทษพี่อ่อนว่าเชื่อมฟ้าอ่อนน่ารักเออแต่ก็เก่งนะทำอะไรได้เ,เก่งหลายอย่างทำอะไรได้บ้างครับโบอะไรแล้วก็แข็งแรงมากเลยยังไงไม่เชื่อกระนองคกรสิ้นทีไอแล้ว <have> หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าแลสิบเออแข็งแรงมากนะครับนี่เป็นอะไรเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะฮะเออเป็นไงบ้างลูกคุณหนูได้มาเจอกับน้องเน็กโกวันนี้ดีใจไหมครับดีใจเออ น้องเนโกดูก็แข็งแรงเหม right? ือนกันใช่ไหมฮะน้องเนโก้เหมือนจะเหมือนจะตีลังกาได้นะใช่ไหมไม่ได้เอางี้ดีกว่าอะไรนะทีมแกรทีมแกรผมมีเกมสนุกสนุกมาให้คุณเล่นกันเคยเห็นคอนเทนต์ไหมเธอทำท่าฉันทำเสียงเคยเห็นอยากดูไหมฮะอยากเดี๋ยวเราให้นะครับน้องในโกดูทำท่าแล้วเจมินายทำเสียง ส่วนลูกคุณหนูทำท่าเพราทำเสียเอ Elijah, kind of um, ้อเสร็จโฟมฮะลองเออไม่ใช่เห็นว่าเดี๋ยวพ่อช่วยทำให้แน่เพราะทุ่นถีบสทษทีเอออ่ะพี่เจมรอก่อนรองกัน้องไอโกะแน่เลยเออแน่อ่ะพี่เจมนะเดี๋ยวทำเดี๋ยวน้องไอโกะทำท่าพี่เจมต้องทำเสียงประกอบได้ครับโอเคน้องไอโกะพร้อมไหมครับ ที่ทำแล้วหรอขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมจ๊ะเฮ้ยหลับไปเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ยังไงอ้าวปวดล้อต่อคุณคุณต้องท้าเสี่ยงเรื่องอ่ะตัดมาเลยเสี่ยงมาทำจ้า คืออัน <c oughs> นีค้นครูครูแล้วครูแล้วครอ่ะโอเคนี่คือจะไม่ได้กบน้องแม่ต,ตื่น่ะมาทีา <c oughs> า่ลูกคุณหนูกับพ่อโฟบ้างมาลูกคุณหนูทำท่าโฟดทำเสียงนะครับพร้องมือสองซ้ำรอมครับอานรู้มกกันอานรู้มกกัน <c oughs> อย่างนี้อย่างนี้อ๋อราทำให้โอเคมาเริ่มใหม่